Read the signs every time. Let's be real, be real, be real. I do what I want. Ooh, I do what I want. Ooh, I do what I want.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมทางแอดมิน SiL Biker Shop นะครับ วันนี้เรามากับเจ้าตัว Harley-Davidson Road King นะครับ ตัวนี้จะเป็นปี 07 บอกได้เลยว่าคันนี้ของแต่งจัดเต็มครับผม สีของตัวรถนะครับจะเป็นสีดำ Vivid Black นะครับผม หรือสีดำเงา คันนี้ เครื่องยนต์ของเจ้าตัวรถคันนี้นะครับ จะเป็น Twin Cam 96 นะครับขนาดของเครื่องยนต์จะเป็น 1584 cc แต่งนะครับ มาที่ด้านหน้านะจะเป็นแก๊ปไฟแต่งนะครับผม ไฟ HD นะครับ ไฟเลี้ยวฝาดำเป็นฝา smoke นะครับ ข้างๆบางคนน่าเขียนว่า Road King สวยๆ งามๆ สเปคของตัวเครื่องจะเป็น 1HD นะครับ US Spec รถนอกนะครับผม ตัวเจ้าสายคันนี้จะเป็นสายถักนะครับผม ทั้งมือเบรกมือคลัตช์นะครับ เป็นสายถัก กระจกเป็นกระจกแต่งนะครับ HD Skull มาที่ด้านล่างนะครับจะเป็น Crash Bar Chromium นะครับ ของแต่งจากศูนย์นะครับผม ข้างถังเขียนว่า HD USA นะครับ สวยๆ งามๆ ตัวกรองจะเป็น HD Skull นะครับ ฝา trimmer ก็เป็น HD Skull Floorboard ก็ HD Skull นะครับผม พักเท้าหลัง HD Skull ครับ แล้วมีกันล้มกระเป๋ามานะครับ ตรงนี้จะเป็นของแต่ง ARLENE NEES นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับผมจะเป็นฝา smoke เหมือนกันนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ท่อจะเป็นท่อคู่ Vance&Hines นะครับผม คันนี้นะครับของแต่งก็มาในธีมหัวกะโหลกนะ ก็เท่ๆเลยครับผม ตัวล็อกกระเป๋านะครับเป็นของ ARLENE NEES นะครับ เบาะเป็นเบาะแต่งนะครับผม นี่นะครับ ฝา trimmer Primary ก็เป็น HD Skull นะครับผม ตัวสายหัวเทียนนะครับ สีส้มเป็น Screaming Eagle นะครับ ข้างถังอีกฝั่งหนึ่งไม่มีรอยนะครับ เงาเงาวาบคันนี้ มาดูเลขไมล์กันดีกว่าครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 27,707 นะครับผม ตัวเกจน้ำมันนะครับ จะเป็นเกจน้ำมันแต่งนะครับผม เป็นหัวกะโหลก อย่างนี้เลยนะครับ ก็เท่ๆนะ เข้ากับธีมรถดี แล้วก็ปลอกแฮนด์นะครับ จะเป็น HD Skull นะครับ เป็นหัวกะโหลกเหมือนกันนะครับ มือเบรกมือคลัตช์เป็นของ RSD นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้า Road King ปี 07 คันนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ค่าตัวอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับ ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปทางร้านเรานะครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม